โอ้โห ในโลกมันเป็นสีดำไม่ใช่เหรอคะ มันมาเหรอ เอ้าปีมันเป็นตัวเล็ก
เอ้ย หนูตัวน้อย เราต้องเล่นโอเอกันไหมมาเขาเป็นเอ็ก บ๊อบบี้ เล่นกันมาผ่านอะ
พักกี้
เปิดไปเลย
เอ้า
อ้าวผ่านแล้ว เย้